ชื่อสุนิสาไตรยภูมิอยู่หมู่ 9ตำบลมะโตกอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
ค่ะมีแรงบันดาลใจอะไรที่ทำเกษตรอินทรีย์คะ
อ๋อพอดี ก็ใจรักอยู่แล้วค่ะ แล้วก็อยากจะนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงมา ปรับใช้เพื่อให้ดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยตนเองพึ่งตนเองให้ได้อย่างนี้ค่ะ
อ๋อแล้วจำนวนพื้นที่ที่ขอรับรองนี่ประมาณเท่าไหร่คะทั้งหมด
ทั้งหมด3 ไร่ 3 ไร่ 2 งานค่ะ
ขอรับรองทั้งหมดหรือเปล่าคะ
ก็ขอรับรอง3 ไร่ค่ะ
อ๋อ พื้นที่ขอรับรองคือปลูกอะไรบ้างผักพืชผักอะไรบ้างคะ
ของเราก็จะเป็น พืชผักสวนครัว พืชผักสมุนไพร แล้วก็เป็นพวกผักสลัดคะน้ากวางตุ้ง ผักผลไม้เราก็มีมะม่วง มะพร้าว ส้มโอ มีหลายอย่างค่ะ
พื้นที่นี้ใช้ปุ๋ยอะไรบ้างคะ
ของเราส่วนมากของเราจะใช้เป็นน้ำหมักชีวภาพ แล้วก็เป็น น้ำหมักชีวภาพของเราก็จะหมักจากพวกพืชผักผลไม้ที่ใช้สำหรับฉีดพ่น เป็นบำรุงต้นไม้แล้วก็
อืม
จะเป็นสารไล่แมลงจะมีทั้งหมด5 อย่าง5 ถังน้ำพ่อน้ำแม่ สารไล่แมลงแล้วก็น้ำเปรี้ยวน้ำด่างไว้ใช้เป็นปัจจัยในการผลิตทั้งหมด และอีกปุ๋ยอีกอย่างหนึ่งเราจะผสมดินปลูกเอาเอง ก็ทำผสมจากพวก แกบดิบแกบดำ ใบไม้แห้งเนี้ยค่ะ
แล้วมีการใช้สารชีวพันธุ์หรือเปล่าคะ
สารชีวพันธุ์ก็มีใช้บ้างค่ะ เป็นพวก เมทาไลเซียมไตรโคเดอร์มา บีทีอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ส่วนมากหลักๆเราจะใช้น้ำหมัก
อ๋อ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ที่ใช้ไม่ว่าน้ำหมักหรือสารชีวพันธุ์เนี่ยใช้ จำนวนประมาณเท่าไหร่คะปีปีหนึ่ง
อ๋อปีหนึ่งก็จะประมาณ หลายร้อยลิตรเหมือนกันแหละค่ะ
อ๋อ
คือเอาไว้ลดเวลาเราผสมปุ๋ยหมักอย่างเงี้ยค่ะผสมปุ๋ยใต้ดิน ใช้ปลูกผักอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะงั้นก็แค่นี้ค่ะงั้น
ค่ะ